มาออกแล้ว ขณะนี้ สาวภูขณะนี้บาซูก้าเป็นตัวนำ ขณะนี้บาซูก้ายังเป็นตัวนำรวดเร็วเป็นตัวที่สองขุนศึกเป็นตัวที่สามที่โค้งป้ายสามขณะนี้บาซูก้ายังเป็นตัวนำรวดเร็วเป็นตัวที่สองขุนศึกที่สามสาวภูเขียวที่สี่ ถัดไปเป็นมาดามเรนู ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรงขณะนี้บาซูก้ายังเป็นตัวนำรวดเร็วเป็นตัวที่สอง ขณะนี้บาซูก้ายังเป็นตัวนำรวดเร็วเป็นตัวที่สองสาวภูเขียวเป็นตัวที่สาม ขณะนี้บาซูก้ายังเป็นตัวนำรวดเร็วเป็นตัวที่สองขณะนี้สาวภูเขียวผ่านนอกมาเป็นตัวที่สองแล้ว ผลการแข่งในเที่ยวที่สี่บาซูก้าหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีห้าจุดศูนย์แปดวินาที สาวภูเขียวหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหกจุดศูนย์หกวินาที รวดเร็วหมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหกจุดสี่เจ็ดวินาที